ขนมผีสิง ผีกระสือ เชื่อกันว่าเป็นผีที่สิงสู่อยู่ในตัวของคนเพศหญิง โดยมากมักจะเป็นหญิงสูงอายุ ชอบรับประทานของสดคาว มักออกหากินเวลากลางคืน ผู้ที่เป็นกระสือนั้น มักจะเป็นผู้ที่ใช้ไสยศาสตร์มนต์ดำ แต่ว่าทำผิดข้อห้าม จนของนั้นเข้าตัว จนกลายเป็นกระสือไปในที่สุด กระสือมีมาตั้งแต่สมัยใดยังไม่มีใครทราบ แต่สมัยโบราณมักเรียกว่าผีลากไส้ ต่อมาจึงเรียกว่ากระสือหรือว่าผีกระสือนั่นเอง